สวัสดีค่ะนักการตลาดรุ่นใหม่จังหวัดภูเก็ตนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็แนะนำสำหรับพี่ๆผู้ประกอบการค่ะนะคะที่กำลังมีสินค้าแล้วก็กำลังขายออนไลน์กันอยู่นะคะบางคนก็ประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์ค่ะนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเริ่มอาจจะท้อๆนะคะแต่ว่าแน่นอนละค่ะว่าการขายออนไลน์นะคะจะไม่เหมือนกับการขายที่เราขายทั่วๆไปนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเทคนิคการขายออนไลน์นะคะสร้างขายสร้างกระแสอย่างไรนะคะให้ขายไวแล้วก็ยอดปังไม่มีตกค่ะนะคะวันนี้นักการตลาดออนไลน์โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตค่ะดิฉันสุกัญญาศรีอินกิจนะคะก็จะมาแนะนำค่ะ4เทคนิควิธีการขายของออนไลน์สร้างยอดขายไวไม่มีตกนะคะจาก ข้อมูลดีๆนะคะจาก Feel Good นั่นเองค่ะเนาะสำหรับในส่วนของเทคนิคการขายออนไลน์นะคะแน่นอนละค่ะว่าปัจจุบันนะคะการขายออนไลน์นะหลายคนจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะในการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็อย่างต่อเนื่องด้วยปัจจุบันก็มีแนวโน้มสูงนะคะที่คนเนี่ยจะหันมาใช้ช่องทางออนไลน์นะคะในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ซื้อสินค้านะคะเพราะว่าพฤติกรรมของผู้ซื้อของเราเองนะคะก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะจากการซื้อสินค้าตามแหล่งช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยนะคะมาเป็นการซื้อสินค้าผ่านทางโซเชียลมีเดียมากขึ้นนะคะหรืออาจจะมี แอปพลิเคชันต่างๆค่ะบนมือถือเพราะสะดวกสบายประหยัดเวลาค่ะแล้วก็มีบริการส่งถึงที่ด้วยนะคะอีกทั้งปัจจัยด้านเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่เอื้ออำนวยนะคะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ กระแสของการขายออนไลน์นะคะมีปริมาณที่มากขึ้นค่ะแล้วก็สินค้าการบริการนะคะแนวโน้มต่างๆที่เติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสื้อผ้าแฟชั่นสินค้า OTOP นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายจังหวัดนะคะประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวค่ะนะส่วนอย่างไรก็ตามค่ะนะคะวันนี้เนี่ยทิปดีๆนะคะกับการเขาเรียกว่าเป็นการแนะนำนะคะแชร์ประสบการณ์กันดีกว่าค่ะนะคะสำหรับในส่วนของผู้ประกอบการนะคะที่เล่นโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นการทำธุรกิจแบบ SME นะคะแล้วก็ e-commerce ค่ะที่อยู่ในการเริ่มต้นธุรกิจนะคะหรืออาจจะทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราถึง ยังไม่มีในเรื่องของ ลูกค้านะคะหรือว่า เทคนิคการออนไลน์ของเราเนี่ยสร้างยอดขายยังไงเนี่ยทำไมถึงยอดยังไม่ปังสักทีหนึ่งเราขาดอะไรไปนะคะวันนี้เนี่ยเรามาเติมเต็มกัน4อย่างเท่านั้นเองค่ะนะคะ4เทคนิคการขายของออนไลน์สร้างยอดขายไวนะโดยที่ไม่ตกด้วยค่ะนะคะตัวนี้ทำอย่างไรกันเอ่ยนะคะแน่นอนล่ะค่ะว่า4เทคนิคดังต่อไปนี้ค่ะก็จะมีคือในเรื่องของการใส่ใจกับการทำคอนเทนต์นะคะปัจจัยการเริ่มต้นของการซื้อสินค้านะคะเพียงแค่หันมาสนใจสินค้าของเรานั่นก็คือว่าเรามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะคอนเทนต์หรืออาจจะเขียนเนื้อหาโพสต์นะคะของเราเนี่ยให้ดูน่าสนใจนะคะขายอะไรโพสต์สิ่งนั้นขายอะไร
1 ค่ะก็คือ
หาคุณประโยชน์ หาคุณค่าของตัวผลิตภัณฑ์ออกมาให้เยอะค่ะนะคะ สมมุติว่าเราขายมะม่วงหิมพานต์มะม่วงหิมพานต์ดียังไงต่อสุขภาพนะอาจจะจูงไปในเรื่องของสุขภาพก่อนนะคะเราขายสเปรย์นะคะสเปรย์ส้มควายนะที่ฉีดระงับกลิ่นเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำยังไงคะที่เราจะให้ลูกค้าบอกว่าอะถ้ามีกลิ่นเท้าหรือว่ากลิ่นอับเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรเกิดการหมักหมมเกิดฮ่องกงฟุตเกิดการอะไรก็ว่ากันไปเชื้อลงเชื้อราอะใช้ตัวนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ทำให้สุขภาพเท้าเราเนี่ยดีนะคะแล้วก็มีกลิ่นนะคะไม่เป็นที่รังเกียจของสังคมด้วยเนาะหรือจะเป็นสินค้าของ กุ้งเคยนะคะกะปิเคยภูเก็ตของเราเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะหาคอนเทนต์ที่มาที่ไปนะคะของกุ้งเนี่ยเราจะต้องไปลากอวนมานะกุ้งเคยเนี่ยมาจากฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันมีเขาเรียกว่ามีการทำ story นะคะให้ลูกค้าเห็นว่าอ๋อผลิตภัณฑ์ของชุมชนเราเนี่ยนะมันมาโดยการที่เป็นสินค้าวัตถุดิบจากชุมชนจริงๆนะคะแล้วก็มีประโยชน์จริงๆค่ะหลังจากนั้นค่ะนะคะหลังจากที่เราใส่ใจกับการทำคอนเทนต์แล้วนะคะสิ่งที่
เก็บเอาไว้
น่านะคะเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าตัวเพิ่มยอดขายให้กับเราได้ดีมากเลยก็คือการรีวิวค่ะจากลูกค้าเพราะการรีวิวจากลูกค้าเนี่ยค่ะเป็นเครื่องที่การันตีว่าสินค้าของเราเนี่ยดีจริงๆค่ะนะคะแล้วก็ดีกว่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะหลายคนก็จะบอกว่าถ้ามาซื้อสินค้าเราอวยเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องอวยสินค้าของเราอยู่แล้วว่าสินค้าของเราดีอย่างไรแต่ถ้ามีลูกค้ามารีวิวให้โอ้โหสินค้าของเราเนี่ยจะมีความแบบว่า มันมีความแบบสวยงามมันมีความแบบทรงพลังมากนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกับร้านค้าทำให้เกิดความนิยมแล้วก็ติดกระแสนานมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาสั่งออเดอร์อย่างต่อเนื่องเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเขายังไม่เชื่อใจเราเขาเป็นลูกค้าเราครั้งแรกส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปดูที่รีวิวค่ะส่งเร็วไหมแพคเกจจิ้งดีไหมสนใจตอบถามไหมตอบแชทดีหรือเปล่านะคะแล้วก็ใส่ใจลูกค้าหรือไม่นะคะไอ้ปากต่อปากเนี่ยยังคงใช้ได้ดีค่ะนะคะสำหรับสำนวนไทยแบบนี้นะแล้วก็ เหมือนให้ผู้ใช้เนี่ยรู้สึกว่า นี่แหละ รีวิวเขาเยอะมากนะผ้าเนื้อบางเนื้อไม่บางอันนี้เราจะรู้เลยนะคะแล้วก็ตัดสินใจได้แต่ครั้งแรกนะคะโดยเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถทำได้ก็คือการเปิดช่องทางด้วยค่ะให้กับลูกค้าสามารถสร้างความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นหรือให้คะแนนสินค้าของเรานะคะตัวนี้ก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะการันตีด้วยประสิทธิภาพของสินค้าโดยลูกค้าของเราโดยตรงนะคะไม่ต้องไปจ่ายค่าโฆษณาที่แพงแสนแพงนั่นเองค่ะเนาะเราก็มาดู ข้อที่3นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นการทำอินโฟกราฟิกนะคะอินโฟกราฟิกคืออะไรก็คือภาพพร้อมคำบรรยายที่แบบสั้นๆกระทัดรัดช่วยทำให้เราเนี่ยนะสินค้าของเราเตะตามากขึ้นนะคะเตะตาสะกดตาสะกดใจนะคะให้กับ ผู้ชมมากขึ้น อินโฟกราฟิกก็คือการย่อยข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยมาเป็นกราฟิกที่เข้าใจง่าย จากข้อมูลของเราเนี่ยอาจจะมี108,000ประการค่ะนะเยอะแยะมากมายโอ้โห นะ ยาวเป็น10หน้ากระดาษอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในแค่รูปภาพเนี่ยแบบเนี้ยอย่างเดียวนะ ผัดไทยผัดซีอิ๊วหมูฮ้องหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันอยู่แค่หน้าเดียวเนี่ยแต่ดูแล้วให้รู้ว่าอ๋อนี่แหละคือสินค้าที่เราต้องการประโยชน์คุณสมบัตินะแล้วก็ความคุ้มค่าอะไรประมาณนี้นะคะให้อยู่ใน กราฟเดียวให้อยู่ในแผ่นเดียว paper เดียวนะคะก็คือการย่อยข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายนะคะทำให้ผู้ที่ ลูกค้าเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยตอบโจทย์นะอีกทั้งยังทำให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการรู้เรื่องสินค้าของเราดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะไม่น่าเบื่อด้วยค่ะนอกจากการย่อยข้อมูลของสินค้าแล้วเนี่ยอาจจะต้องลองทำในเรื่องของ ภาพประกอบนะก็คืออินโฟกราฟิกที่เป็นประโยชน์นั่นแหละค่ะนะคะกรณีที่ลูกค้าถามบ่อยๆนะคะขั้นตอนการสั่งซื้อนะคะการใช้งานอะไรอย่างนี้นะเราก็สามารถที่จะทำมาอยู่ในอินโฟกราฟิกหรือว่า paper 1แผ่นได้เลยค่ะนะคะส่วนใครที่บอกว่าทำอินโฟกราฟิกไม่เป็นอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กับนักการตลาดได้เลยนะคะไม่มีกักแน่นอนค่ะแล้วก็สำหรับในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะของจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยเราก็มีในเรื่องของการสอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำ คอนเทนต์ต่างๆนะคะแล้วก็การทำวิดีโอด้วยนะคะยังไงก็ติดตามกันได้ค่ะส่วนข้อที่4ค่ะนะคะก็คือเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าโดยการรับประกันสินค้าแน่นอนล่ะค่ะว่าสินค้าจะ แตกหักหรือไม่จะเสียหายหรือเปล่าจะหมดอายุหรือไม่นะคะแต่ถ้าเกิดเรามีการรับประกันสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ามันสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเนี่ยแบบ เกินกว่า100นะคะมีคอนเทนต์มีรีวิวแล้วสร้างความเชื่อมั่นอีกถ้าเกิดว่าสินค้านี้ ไม่ได้คุณภาพรสชาติเพี้ยนเปลี่ยนได้ฟรีนะส่งฟรีเปลี่ยนฟรีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้า ไม่ดีจริงคืนเงินใน7วัน3วันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ การตัดใจซื้อสินค้าทางออนไลน์นะที่ลูกค้ากับพ่อค้าเนี่ย คุยผ่านข้อความเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยผ่านระบบคอมพิวเตอร์ก็ทำให้ลูกค้ารายใหม่ที่จะหามาเป็นลูกค้าเราเนี่ยยังคงลังเลอยู่ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เคยกับการสัมผัสสินค้ามาก่อนหรือตัวเราเองเนี่ยเป็นพ่อค้าใหม่ยังไม่มีรีวิวจากลูกค้านะคะก็ นี่เลยสร้างความเชื่อมั่นไปเลยนะคะทำให้ สินค้าของเราเนี่ยดูดีนะแล้วก็ ถ้าเรามั่นใจละแน่นอนอะไรก็เต็มร้อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็การรับประกันสินค้านับว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าการรับประกันสินค้าเนี่ยหากไม่ดีจริงลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้หรือว่าคืนเงินทันทีนะคะแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันจะแบบว่าเป๊ะมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้รับความเสียหายอะไรอย่างนี้นะคะเกิดจากการขนส่งเกิดจากทางร้านเรารับผิดชอบให้เคลมให้อะไรเงี้ยโอ้โหนะคะลูกค้าก็จะแบบว่าเฮ้ยโอเคนะคะนี่ก็เป็นแค่ การสร้างเทคนิคง่ายๆนะคะที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเพิ่มยอดขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้เลยค่ะนะคะวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์กันนะคะสำหรับการสร้างความมั่นใจนะคะแล้วก็ ให้กับผู้ประกอบการเนี่ยนะคะสำหรับคนที่บอกว่าแหมช่วงนี้ยอดไม่ค่อยดีละเราขาดอะไรไปหรือเปล่านะคะก็ลองมาดู4ข้อเล็กๆแบบนี้ละกันนะคะเผื่อที่จะทำให้ ยอดของเราเนี่ยกลับมาปังอีกนะคะ4เทคนิคของการขายนะยอดแบบไม่มีเอานะคะ1ก็คืออย่าลืมใส่ใจกับการทำคอนเทนต์นะคะ2รีวิวอันทรงพลังนะคะเอารีวิวเนี่ยออกมาให้ดูด้วยว่าลูกค้าของเราเนี่ยมีรีวิวแบบไหนนะคะสร้างความมั่นใจไป3ค่ะทำอินโฟกราฟิกนะคะช่วยให้สินค้าของเราเนี่ยรู้สึกว่าดึงดูดสายตามากขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายสร้างความเชื่อมั่นด้วยการรับประกันสินค้านั่นเองค่ะนะเท่านี้เราก็จะเพิ่มยอดขายให้แล้วนะคะอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะสำหรับท่านใดนะคะผู้ประกอบการ ต้องการอยากจะให้นักการตลาดนะคะเข้าไปช่วยนะคะแล้วก็ช่วยไปทำในเรื่องของคอนเทนต์นะคะไลฟ์สดนะคะหรือว่าประชาสัมพันธ์สินค้า โอท็อปนะคะชนิดใดชุมชนไหนก็แล้วแต่นะคะก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะนะคะที่ inbox ของ OTOP ภูเก็ตก็ได้นะคะหรือว่า ใครที่ติดตามแล้วเนี่ยนะคะก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะคะทั้ง YouTube นะคะแล้วก็ Facebook ด้วยนะคะวันนี้ค่ะนักการตลาดรุ่นใหม่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเป็นช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการสินค้า OTOP ในจังหวัดภูเก็ตค่ะให้ขายดียอดปังๆกันไปเลยทีเดียวค่ะนะคะทริปหน้าเราจะมีเรื่องอะไรนะคะมาเล่าสู่กันฟังแชร์ประสบการณ์กันฟังนะคะก็อย่าลืมนะคะติดตามเอาไว้แล้วกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ